สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ไร่คุณย่าหมู่ที่ สิบหก ตำบลปากแรดกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับพี่อันค่ะ สวัสดีค่ะพี่อัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต้องขอถามก่อนเลยว่าเริ่มแรกเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะที่พี่อันถึงมาปลูกผักสลัดนะคะ
ค่ะ ก็เริ่มจากหลานสาวอะค่ะ ก็คือเขาชอบกินผักสลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มซื้อแบบเมล็ดพันธุ์มาปลูกกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แรก ๆ ก็มีปัญหาแบบว่าปลูกไม่ขึ้นอะไรเงี้ย ผักแคระแกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังๆเราก็เริ่มศึกษาในแบบอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พัฒนามาเรื่อยๆ แล้วก็เออไปลงเรียนออนไลน์ด้วย คือเราก็อยากแบบเหมือนปลูกแล้วให้ผักมันโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาศัยประสบการณ์มาเรื่อยๆ ทีนี้ก็เหมือนแบบจากปลูกกินในครอบครัวพอเรามีเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จำหน่ายด้วย ก็เป็นธุรกิจในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ สร้างรายได้ให้ครอบครัวด้วยค่ะ
แล้วทำมากี่ปีแล้วคะพี่อัน
ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสองปีอะค่ะ
แล้วแล้วมีผักชนิดไหนบ้างคะที่พี่อันปลูก
ก็อย่างอันนี้ก็จะเป็นมี cos
ค่ะ
ค่ะ มี Green Bowl
ค่ะ
มีเนี่ยค่ะ Green Oak Red Oak ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ Butterhead ค่ะ แล้วก็มี cos เนาะพูดไปแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ ที่เป็นแบบผักสลัดที่นิยมในในท้องตลาดนะคะทั่วไป
แล้วชนิดไหนนี่ขายดีสุดอะคะพี่อัน
เออถ้าขายดีสุดก็จะเป็น Green Oak Red Oak ที่คนรู้จักกันเยอะๆ แล้วก็มี cos นะคะ Butterhead อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วพี่อันมีวิธีการปลูกยังไงบ้างคะวิธีการเริ่มต้นเนี่ยให้พี่อันแบบ
วิธีการเริ่มต้นก็คือเราจะเริ่มจากการเพาะเมล็ดก่อนค่ะ
ค่ะ
พอมันงอกครบเจ็ดวันปุ๊บเนี่ย เราก็จะมานี่ลงถาดหลุมแบบนี้ค่ะ
ถาดหลุมแบบนี้อันนี้อันนี้ชนิดไหนคะพี่
ค่ะ อันนี้อันนี้ก็เราแยกลงทีละต้นจะเป็น Green Oak กับ Red Oak ค่ะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็อายุประมาณ เอ่อสองอาทิตย์แล้วหลังจากที่เราย้ายอะค่ะ
อ่าค่ะ
ประมาณยี่สิบห้าวันก็จะได้เป็นไซส์ประมาณนี้
อืม
ถ้าไซส์นี้ก็คือเดี๋ยวเราก็เอาไปเริ่มลงแปลงได้เลยค่ะ
อ่าค่ะ
เขาก็จะอยู่ในแปลงอีกประมาณยี่สิบวัน
แล้ว
รวมอายุก็ประมาณสี่สิบห้าวัน
ก็คือเก็บเกี่ยวขายได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ เบื้องต้นก็ประมาณสี่ห้าวัน
แล้ว ค่ะแล้วในระหว่างที่เราเลี้ยงเนี่ยมีพบเจอโรคในในผักบ้างไหมคะ
มีค่ะ ก็มีโรครากเน่าโคนเน่าค่ะ ตัวนี้เราก็ใช้วิธีการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการในการแบบ เออเขาเรียกว่ารักษา เออแล้วก็จะมีในเรื่องของหนอน
ค่ะ
แล้วก็แมลงก็เราก็จะใช้เป็นพวกสารชีวพันธุ์นะคะ ในการกำจัดค่ะค่ะ
แล้วปลูกยากไหมอะคะ
ก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่ามันต้องแบบพวกผักสลัดอะค่ะ มันต้องแบบคอยดูแลเขาตลอดเนี้ยค่ะ ค่ะ
แล้ววิธีการรดน้ำเนี่ยเรา รดยังไงคะเป็นเป็นเวลายังไงอะคะพี่อัน
โดยปกติเลยอะจะเป็นเช้ากับเย็นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหน้าร้อนอย่างเงี้ยอากาศร้อนจัดก็จะเพิ่มช่วงกลางวันด้วย อีกหนึ่งเวลาค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติอากาศร้อนจัดเนี่ยมันจะทำให้ผักอะมีรสชาติขมค่ะ ถ้าหน้าร้อนเราก็จะเพิ่มอีกหนึ่งเวลาเป็นเช้ากลางวันเย็นค่ะ
แสดงว่าผักเนี่ยชอบอากาศเย็นๆใช่ไหมคะ
ใช่โดยปกติอะเราจะเห็นพวกผักสลัดเนี่ยเขาจะปลูกในภาคเหนือกันส่วนมาก
อ่า
เขาจะมีขนาดกอพุ่มที่ใหญ่
ค่ะ
พอเรามาปลูกในภาคกลางเนี่ย คือเราก็เนี่ยค่ะกอเราก็จะไม่ได้ใหญ่เท่าเขาเพราะว่าภาคกลางอะอากาศร้อน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วหนูอยากทราบเรื่องต้นทุนค่าใช้จ่ายในการปลูกผักต่อรอบหนึ่งค่ะ
ต่อรอบหนึ่งใช่ไหมคะ มันก็จะมีในส่วนของค่าเมล็ดพันธุ์ค่ะซองหนึ่งก็ยี่สิบบาท
ค่ะ
เราจะได้ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยเมล็ดนะคะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นในส่วนของเมล็ดพันธุ์นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของวัสดุในการปรุงดินค่ะ
ค่ะ
ดินเนี่ยเราไม่ต้องซื้อเราก็ใช้ดินที่บ้านเราเองค่ะ แล้วก็มี filter cake filter cake นะคะเราก็สั่งมาแบบทีนึงเยอะๆเลย แล้วก็มีขี้วัวค่ะกระสอบละสามสิบบาท แล้วก็มีใช้แกลบกระสอบละสามสิบ
ค่ะ
คือในในวัสดุปลูกอะค่ะ มันจะต้นทุนต่ำ
อืม
ที่แพงก็แพงโรงเรือนแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ
แล้วรายได้ต่อรอบหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะพี่อัน
คือเราถัวเฉลี่ยต่อแปลงเนี่ยผักสลัดเนี่ยเราจะขายอยู่ประมาณกิโลละหนึ่งร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท เนี่ยหนึ่งโรงเนี่ยเราจะปลูกได้ประมาณเจ็ดสิบห้าต้นนะคะ ประมาณก็ตีละโลละหนึ่งร้อยก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทประมาณเนี้ยค่ะค่ะ ขึ้นอยู่กับว่ารอบที่เราตัดสมมุติเราตัดสี่โลงห้าโลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คูณไปได้เลยค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องโรงเรือนนี่
ค่ะ
คิดคิดเป็นต้นทุนยังไงอะคะ
โรงเรือนเนี่ย
อ่าหลังละเท่าไหร่คะ
ค่ะ จะจะเป็นค่าแรงช่างเนี่ยเขาคิดตอนนั้นเขามาทำให้แปดหลังนะคะเขาคิดหลังละหนึ่งพันรวมค่าเหล็กด้วยเนี่ยเราน่าจะถัวเฉลี่ยประมาณหลังหนึ่งสองพันห้าถึงสามพันบาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่อันแล้วส่วนมากนี่พี่อันเก็บผักเวลาไหนคะ
เวลาที่เก็บเกี่ยวเนี่ย เวลาที่ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงเช้าไม่เกินแปดโมงนะคะหรือไม่ถ้าแบบช่วงเย็นก็คือต้องเย็นแบบไม่มีแดดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติเราตัดช่วงบ่ายช่วงอะไรเงี้ย เวลาตัดอะถ้าร้อนอะตัวตัวผักอะค่ะเขาจะปล่อยยางออกมา
ค่ะ
แล้วทำให้ผักเนี่ยมีรสชาติขมค่ะ
แล้วตอนเนี้ยค่ะมันเป็นช่วงสถานสถานการณ์โควิดอะค่ะอ่าที่ทางธุรกิจของพี่อันเนี่ยได้ผลกระทบไหมคะ
ถ้าในช่วงโควิดอะของเราอะไม่มีผลกระทบค่ะเพราะของเรามันเหมือนขายเป็นในรูปแบบออนไลน์อะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนออเดอร์ทางแบบ เฟซบุ๊ก ทางไลน์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ส่งสินค้าไปตัวตัวผักอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่โดนผลกระทบค่ะ
อืมก็คือ Delivery ถึงตัวลูกค้าเลยอืมโอเค
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีใครสนใจที่อยากจะทำผักสลัดเนี้ยค่ะพี่อันมีวิธีแนะนำบ้างไหมคะว่าเขาควรเริ่มยังไงอะคะ
ก็จริงๆแล้ววิธีการแนะนำเนี่ย คือเดี๋ยวนี้ในในตัวข้อมูลอ่ะเขาก็จะมี YouTube มีไร่ต่างๆที่เขามาสอนวิธีการทำอยู่แล้ว หรือไม่ก็ถ้าสมมุติสนใจวิธีที่ทางไร่เราทำอยู่เงี้ยค่ะ ก็สามารถ inbox เข้ามาคุยในเพจไร่คุณย่าได้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่อันเนี่ยค่ะแนะนำช่องทางการติดต่อทางฟาร์มดีกว่า
ค่ะ ก็จะมีชื่อเพจอะค่ะใน Facebook ชื่อเพจไร่คุณย่าก็คือตรงตัวเลย เราจะมีเบอร์โทรศัพท์ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถ inbox หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามในส่วนของการปลูกนะคะ หรือจะสั่งผักไปทานอะไรเงี้ย ก็สามารถติดต่อทางเพจได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณพี่อันมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จำนวนฟาร์มผักออร์แกนิกในตำบลปากแรดมีทั้งหมด สอง ฟาร์ม คิดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในตำบลปากแรด รายได้รวมของผักออร์แกนิกทั้งหมดต่อปีคือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท คิดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากรายได้รวมของครัวเรือนในตำบลปากแรดในส่วนนี้จะเป็นวิธีการปรับปรุงหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นของการทำฟาร์มผักออร์แกนิก วิธีการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมรายได้ของการทำฟาร์มผักออร์แกนิก